ครับพี่
ผมบอกน้องเสมอครับว่าถ้าเราใส่ชุดแก๊งอยู่คือผู้หญิงห้ามยุ่งอย่างถ้า ใช่ครับ
ดีมากเลยครับดีมากเลย
เมื่อวานเห็นใครไม่รู้ที่เลี้ยงแมวใส่ชุดยี่สิบเอ็ด หัวทองทองไหนพี่
ไม่น่าใช่พี่นะ น่าแก๊งคนอื่นคนในแก๊ง
เอ่อน้องคิวคงไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกครับน้องพี่ว่าเขาเป็น คนที่ซื่อสัตย์ไง เขาไม่ค่อยโกหกใครหรอกเขาโกหกคนไม่เป็นครับคนเนี้ย ถ้าเขา
โอเคครับ
ใช่ครับบอส
ถ้าเขาโกหกคนเป็นเขาคงไม่เป็นบอสของแก๊งอื่นหรอกแก๊งใหญ่เลยนะน้อง คนนี้เขาสุจริตครับทำงานก็ ฟาร์มทั้งวันเวลาขยันก็ขยันเลยครับ อยากให้ได้ว่างครับถ้าว่างคือฟาร์มเดียววันนี้ เห็นได้ข่าวมา
ใช่ครับบอสแต่ว่าใช่ครับแต่ว่าแบบช่วงนี้ก็คือถ้าเขาเหยียดมาก็ต้องรันตลอดครับเพราะฉะนั้นแบบอยากจะขึ้นนู่นขึ้นนี่มันก็ เวลามันน้อยลงครับบอสแต่ว่าเดี๋ยวทำได้ครับทำได้ทำได้เดี๋ยวพยายามครับ
อืม ก็ เดี๋ยวลองพยายามดูครับเพราะว่าอืม น้องๆมันก็ มาบ้างไม่มาบ้างติดเรียนกันช่วงบ่ายอย่างเงี้ยเดี๋ยวมีน้องคิวมาช่วยก็อุ่นใจครับเพราะว่าแบกไง
ครับผมช่วยเต็มเวลาแน่นอนครับ
แบกแบกแบกยับเลยอ่ะ
อย่างน้อยมาเพิ่มไปมาช่วยแบบ เป็นเป้าเพิ่มให้ก็ดีครับ
รู้เรื่อง
แต่ถ้ามันมีไม้มีอะไรเงี้ยมันเล่นได้กว่านี้แต่ว่านั่นแหละครับมันเรื่องเวลาครับมัน
ขอบคุณห้าเดือนนะครับจากพี่พิมพ์นะขอบคุณสิบ gift sub พี่ ผู้ให้นิรนามนะขอบคุณสี่ gift sub พี่ผู้ให้นิรนามนะครับขอบคุณครับ
งัดร้านทุกชั่วโมงตู้ไฟ ไหนจะ ใต้ดินอีก ไหนจะ airdrop อะไรเงี้ยธนาคารโอ้โห
อืมเวลามันก็เลยน้อยเนาะ
ใช่ใช่ครับผมมันมันไปทำของตัวเองก็ลำบาก
มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาของไปทำของนะ
ใช่ครับใช่
แย่เลยเนี่ย มีเอาน้องคิดไม่มีไม้เหรอครับก่อนออกไป
ไม่มีครับ
มีแต่มีดนะ
ช่วงนั้นไม้ยากว่าต้องเป็นแสน ถ้าบอสอยากจะดันอะไรไม่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรอันนี้ผมพูดไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกลัวบอสแบบบอสก็เป็นคนที่แบบว่า มี แต่ช่วยเหลือน้องๆช่วยเหลือคนในแก๊งครับผมรู้ไงผมพูดไปก่อนดักไปก่อนเดี๋ยวจะ ผมไม่อยากใช้ของแก๊งครับ เกรงใจครับบอส
โอ้ไม่ผิดหวังจริงๆครับ สมควรแล้วครับ
แต่ถ้ามันมีเนี่ย ช่วยได้เยอะขึ้นแต่ว่าเออนั่นแหละเนาะใช่ไหมเซน
เนี่ยน้อง
ใช่ครับพี่
เออ
ถูกต้องครับ
ได้ยาด้วยแบบ
ได้ครับพี่แจ็คเอาเป็นคอปกใช่ไหมครับ
เออเป็นคอปก
เอาเอาสีแบบนี้เลยไหมครับ
ไม่เอาสีสีอะไรดีสี สีขาวไหม
สีขาวได้ครับ
ข้างหลังก็เดี๋ยวเปลี่ยนข้างหลังเดี๋ยวเปลี่ยนโลโก้ข้างหลัง ตัวคอปกก็กินคีน เอาแบบมองง่ายๆนะ
ได้ครับ
แจ็คกี้ก้าวคาที่แจ็คกี้ก้าวคาที่
แค่นี้พอ
ข้างหลังเป็นคำนี้ใช่ไหมครับ
เออแค่นี้พอ
ได้ครับ พี่แจ็คครับแข่งวันนี้เราใส่สีขาวไหมครับ
ต้องใส่อยู่แล้วนะพี่ว่า
ใช่ว่าเลยครับ
นี่ครับ ทำมาสักแบบลองทำดูว่าสีไหนสวยก็ทำเอาไปลง
เดี๋ยวผมส่งให้พี่ด่วนนะครับ
ไม่มึงอันนี้เลยมึง คิดว่าสีไหนสวยก็ลองลงมา
นะครับ
แล้วก็เอาใต้คำว่ายังบอยเขียนนี้ด้วย เอาอยู่ตัวอยู่อยู่สักตรงกลางอะตรงกลางระหว่างฟอนต์อะข้างล่างเอาไว้ข้างล่างเอาตัวเล็กๆก็ได้ไม่ต้องใหญ่
ได้ครับ
เพราะว่าโลโก้เรามีอยู่หน้าเขาก็ไม่ไม่น่ามีปัญหาใช่ปะ
ได้ไม่มีปัญหาครับ
โอเค เฮ้ยน้องคิวเป็นไงบ้าง น้องในแก๊งผมเอ้ยเดี๋ยวไป คุยกันอีกทีก็ได้ครับ ไอ ไอเฮียที่ตื่นเว้ย เฮ้ย Hello my friend ได้ข่าวว่าช่วงนี้นอนน้อยอ๋อ
สวัสดีครับผม
ฮะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้นอนน้อยอ๋อ
<laughs> นอนน้อย
ฮะ
นอนน้อยอะไรครับออกกำลังกาย
กูเห็นกูตื่นมา กูตื่นมาสิบเอ็ดโมงเอ้ยกูตื่นมาหกโมงกูเจอมึงนั่งไลฟ์อยู่อะ ไอ้ดาวสตีน
กูกับไอ้ กูกูกูอยู่กับไอออนทุกเช้าอยู่แล้วนั่งเล่นเทนนิสกัน
โอ้โหนั่งคุยเฮียอะไรก็ไม่รู้ขอไอจีไปมั่วซั่วมั่วทรงไปหมดเลยไอ้สัตว์
ก็อยากลองไปเต็มระบบใน FiveM บ้าง
น้องคิวไปทำแบบนี้นะครับน้องคิวอย่าไปทำแบบนี้นะครับน้องคิว อย่าไปทำแบบนี้นะครับ
ทำทำได้ครับเต็มระบบใน
ครับบอส
FiveM มันเป็นอย่างนี้แหละ
อย่าไปทำแบบนี้นะครับผมคาด
ไม่มีแน่นอนครับบอส
คาดหวังในตัวน้องคิวสูงนะครับ
<laughs>
ครับ ไม่มีครับไม่มีครับเรื่องผู้หญิง
เฮ้ยคุณห้ากิฟต์ซับพี่เจ้าไอนะครับคุณห้าเอสิบแปดเนี่ยพี่แอปพล
ไว้ก่อนเลยครับ
ไม่มีหน้าไม่มีหน้าโกเหรอ่ะ
นะครับผม
ไม่มีเลยครับไม่มี
นี่จุกรู้จักนี่ปะแก๊งที่แบบโหดที่สุดใน multiverse อะบอส multiverse อะ
หนูไม่รู้อะโคอีเหรอ
ฮะโอ้โห
โอ้โห
โคอีป่ะ
โบจ้า โบจ้า โอ้
ไม่รู้กูไม่รู้ว่ามีแก๊งอะไรบ้างกูไม่ได้ติดตาม
นี่เดอะบอสนี่เดอะบอสเรียวเซนนะจุกเคยเห็นป่ะแก๊งไอเอสอะเรียวเรียวเซน
เอาดีจริงกันปะเนี่ย
เออเนี่ย เนี่ยหัวหน้าเนี่ย
เรียวเส้นไหนวะ
อ้าว
อ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าคนนี้ โตแล้วโตแล้วจุกคนนี้โตแล้ว
ไม่ใช่เหรอครับสวัสดีครับเฮีย
ชื่อชื่อชื่อน้องคิวอายุ
ครับสวัสดีครับ
สิบแปด
ฮะ
อายุอายุยี่สิบครับ
อ๋อยี่สิบแล้วอ๋อ
มาตรฐานเดียวกัน
ใช่เหรอ
เราห่างกันไปสองปีเนาะ
ไอจุกกับน้องคิวห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย
ครับบอส
เพราะถ้าฟังจากถ้าฟังจากเสียงเนี่ยอายุพอๆกับอายุเป็ดปะ
ห้าสิบห้า
โอ้
กูแล้วจุดท่าเงี้ย
มันมันบอกได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้โห
นะ <laughs> ได้พออายุเป็ดปะเสียงเนี่ย
อ่าได้น้องน้องพี่อยู่นิดหนึ่ง
นิดหนึ่งนะประมาณกี่เดือนละสองเดือน
ครับ ไม่ ไม่รู้ครับน่าจะปีน่าจะปีดีกว่าถ้าเป็นเดือนก็ น้อยไป
อ้าวถ้าจำไม่ผิดอยู่ ยู เอฟ ไม่ใช่เหรอแต่ก่อนอะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เอ้าคนรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ออกไปทำเรียวเซนไง
อ้าวแล้วออกไปทำไมอ่ะ อ่า
ใช่ครับใช่ไอ
อ้าวแล้วออกเร็วเซนเหรอ
แล้วเขายุบเรียวเซน
ไม่ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่
อ้าวทำไมอ่ะ
อ๋อยังอยู่ยังอยู่อยู่จุกยัง
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแก๊งแก๊งดังนะเขาบอกแก๊งดังอะลั่นอะ
เรื่องไม่ดีเท่าไหร่
แก๊งดังวันวัดมันติเวิร์ดเหรอ
เอ้ยพีท ไอ้ กระสุนเราเตรียมยัง
กระสุนตอนนี้มีสี่สิบ เอ็ดครับ
ไอ้ตัวกล้ามีอยู่ใช่ปะก็คืออันเนี้ยก็คืออันนี้ของซันมีแยกไหมตัวถ้าใช้สี่สิบอันเนี่ยไม่พอนะ
ของผมมีอยู่ครับพี่
เอาถ้าของซันมีโอเค เดี๋ยวมึง trade ไว้พี่สักยี่สิบแม็กก็พอน่าจะแข่งแค่ครึ่งชั่วโมงแค่ยี่สิบแม็กก็พอแล้ว
ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปคราฟเพิ่มก็ได้ครับ
เออ
เผื่อไว้
เอ้ยบอกน้องเลยนะจูบอกน้องฝั่ง เจ เค ด้วย สามสามทุ่มครึ่ง
บอกว่า โอเค
มาเตรียมตัวสักสองทุ่มครึ่งก็ได้ชั่วโมงหนึ่ง
มันรู้แล้วมันรู้แล้ว
โอเค วันนี้เดือดนะกูบอกก่อนนะลั่นนะจุก เดือดจัดเลยนะ
พาเอ้ยพากูไปตีมี่ก่อนเดี๋ยวกูตีบูติดละ
ใช่เหรอ
แจ็คสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวเอ้ย
เออตีบูติดละ
เดี๋ยวไปมึงเตรียมของอะไรเรียบร้อยใช่ปะพวกมึงอะน้อง
กระสุนผมมีร้อยแม็กแล้วครับพี่
เออเก็บไว้วันนี้ไม่ต้องเข้าแกงนะนี่ของมึงส่วนตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเก็บไว้ไม่ต้องไม่ต้องเอามาให้พี่นะมึงเก็บไว้ใช้ส่วนตัวแต่พี่เอาใจพี่เรา ของซันก็เก็บแยกไปเลย
เออ พี่พีทขึ้นมีดให้พี่จุกหน่อยครับจุกตีบูติดแล้ว
ไปเดี๋ยวไปไปน้องคิวมาไอพีทมาไอจุกมา
ได้ครับ
น้องคิว
เดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวครับ
คิว
สวัสดีครับพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มตื่นสาย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ คืออะไรครับพี่ผมเต็มอิ่มนะผมบอกให้วันเนี้ย
โอ้เสียงมึงพร้อมนอนเสียงมึงเพิ่งตื่นจัดละเสียงมึงยังไม่กด
อะไรครับผมเต็มอิ่มนะเดี๋ยวเดี๋ยว นะ พ่อหนุ่มตื่นสายเชีย
น้องคิว น้องคิว
ลองไม่สบายแล้วมึงตื่นแบบนี้บ่อยน้อง เอ้ยคุณสิบเดือนจากเอ้ยไม่ใช่ครับ สิบ gift sub จากพี่จุ๊บด้วยนะครับขอบคุณสอง
น้องคิว
gift sub จากพีทนะครับ
ครับ
โคตรปั่นอะน้องคิวอะ กูไม่ได้ยินนานแล้วเว้ยคนเรียกน้องคิวอะนอกจากพ่อแม่คนอื่นอะพ่อแม่คนอื่นก็จะเรียกอะน้องน้อง
เอา
น้องคิวอย่าลือย่าซนลูกอย่าไปจับอันนั้นลูก
ครับดูตัวเล็กตัวน้อยดีครับ
เขาอยู่กับกูเขาตัวเล็กน่ารักลูก ตัวแค่นิดเดียวอ่ะตัวรู้จักเหมือนหมูหมูเด้งป่ะเห็นหมูเด้งก็นี่น่ารักกว่าหมูเด้งอีกนะบอกให้
ไม่เห็นมีใครเรียกกูน้องจุกบ้างเลยวะ ตัวเมือกเมือกอะนะตัวเมือกเมือกอะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยแต่หมูเด้งดังจัดเลยนะเว้ย
เหมือนเหมือนคนแม่ง เหมือนคนแม่งปัดฟ้องตลอดเวลาไอ้เหี้ย
กูเห็นกูเห็นหมูเด้งดังจัดเลยนะมันไปขึ้นที่อะไรนะ ไอ้ฟุตบอล
เอ็น บี เอ ก็ไปสัตว์
เออฟุตบอลอเมริกา
เอ็น บี เอ ก็ไป
ไอ้เหี้ย
ไปอยู่ในเฟรมพวกแบบนักบาสระดับโลกอะ
เขา แล้ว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 เขาแล้วคอมเมนต์เขาคอมเมนต์ว่า เขาคอมเมนต์ว่าเขาเขียวควรสร้างทางที่จะใหญ่กว่านี้นะเพราะว่าคนน่าจะแห่ไปเยอะ
เออแต่ว่าคนเห็นไงเขาแบบแบบคนเข้าไปเยอะจัดเลยอะเกินแบบเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อะใช่ปะแบบกำไรอะไอ้ไอ้คนเข้าเกินร้อยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์จากเดิมอะ
ใช่ ใช่ ไม่กูจะบอกให้ว่าสวนสัตว์อะมันจะใกล้มันใกล้ตายแล้วไอ้เหี้ยปีก่อนอ่ะ
ทุกทุกที่เลยอะ
ดูทุกกูไล่เออไล่ดูข่าวอ่ะไล่ใกล้ตายหมด
หลังจากโควิดอะนะ
เออใกล้ตายหมดแล้ว
แต่พอเนี่ยไอ้โปมาเนี่ยก็จบเลยอะแบบบูมเลยนะบูมเลยนะ
หมูหมูเด้งมาไม่แต่เขาบอกกูเห็นกูไปนั่งดูประวัติเขามาเขาเขาทำ
ทำมานานแล้วเหรอ
สัตว์หลายตัวไม่เขาทำสัตว์หลายตัวดังนะแต่ว่าแบบยุคนั้นยุคโควิดมันก็ไม่เลยไม่เลยไม่มีใครไปเที่ยว
เดี๋ยวเขาตีเนี่ยครับ มีด
สัตว์ไปแบบว่าเหมือนไอ้เนี่ย เหมือนแบบว่าเหมือนเราไปแค่ตอนเด็กอะตอนเด็กมันก็จะแบบว่า แต่เดี๋ยวนี้มันมีโซเชียลไงเขาก็ไม่ได้อยากไปดูจริงๆอะก็ดูในโทรศัพท์ก็ดูอะไรไอ้ฮะ
อืม รู้เรื่อง
สงสารอยู่นะสงสารอยู่นะพวกคนที่ทำแบบสวนสัตว์อะไรอะ
เออโควิดสองปีอะมึงดูดิดูสองปีไม่ไม่มีกำไรเลยเว้ย
ยุคก็ยุค ยุคก่อนแม่งอย่างบูมอะกูไปแบบเขาโค้งเขาเขียวเขาอะไรเงี้ยน่ะ
เขาดินปิดไปยังวะปิดไปนานแล้วฮะ
ไม่ไม่รู้อะปิดนานแล้วมั้ง
ไปเที่ยวเหรอครับจุกจุกไปเที่ยวเหรอ
กูไป
ไปเดไปเที่ยวเดสวนสัตว์อะไปชอบเด็กๆอะชอบไปชอบไปดูไอ้เนี่ยไอ โชว์โชว์จระเข้อะ
เออโคตรหลอนอะกูบอกให้ตอนเด็กอะกูโคตรแบบกูกรี๊ดเลยอะไอ้สาเข้าหัวเข้าไปอะ
พ่อพาไปดู กูแบบว่ากูเสียวแบบคนผลักกูอะไอ้เวลาเดินตรงสะพานอะ โคตรเสียวอะไอ้แบบกูกลัวพวกแบบว่าบ้า
เขาชอบให้เข้าไปในบ่อเลยฮะเขาชอบให้เข้าไปในบ่ออะให้เข้าไปเดินอะเดินอะ
มีแต่กูไม่เข้าแต่กูไม่ไป ดูใกล้ๆอะไรเงี้ย
รู้เรื่องนะ
พี่จุกเลขอะไรครับ
เลขสองเก้าห้าครับ ก็มีข่าวหนึ่งอะเหี้ยโคตรโคตรเดือดอะโคตรดิบอะ
ข่าวอะไรวะ
ไอ้ฟาร์มจระเข้อะที่เชื่อทั้งฟาร์มอะอย่างบ้า
หูยแต่เขาใจใจถึงจัดเลยถ้าใครเชื่ออะ
เจ้าของฟาร์มไง
โหเหี้ยกำไรหายไม่มีแบบขาดทุนพังเลยนะจุก
พังเนี่ยรอเฮียนะแต่มาว่าเขาบอกว่าความเพื่อความปลอดภัยของของ
เออ
ของมันจะหลุดไป
ต้องนับถือนะคนแบบนี้นะน้องคิวจริงไหมครับ
วันนี้สู้สู้นะครับ
แต่ว่ากูว่าเขาน่าจะกูว่าเขาน่าจะได้กูว่าเขาน่าจะได้เยียวยาแหละแต่ไม่รู้ว่าเยียวยาพอเปล่า
น้ำท่วมแล้วตอนนี้
รัฐช่วยสองแสนสามมั่งต่อครัวเรือนอะ
เนี่ย โอ้โหไอ้แค่สองพันสามเราจระเข้กี่ตัวกูเห็นดิ
ไอ้เหี้ยมันถ้าช่วยถ้าช่วยคนนี้มากกว่าแล้วคนอื่นอะแบบ
ไม่รู้มันกู
ใช่ปะล่ะเออเอ้ยแต่ว่าอันนี้มันแค่บ้านนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกแบบกิจการอะถ้าเป็นพวกกิจการเนี่ยมันได้ฟันมา
ไม่รู้อะ ไม่ไม่หมายถึงว่า หมายถึงว่ากูเห็นมีคอมเมนต์คอมเมนต์คนอะคนธรรมดาเขาบอกว่าอยากให้เปิดบริเปิดเปิดบริจาคเยียวยา
อืม มีแต่คนอยากช่วยนะคนที่แบบเห็นใจสังคมอะไรเงี้ยมีแต่คนแบบเอ้ยคนไทยกูบอกเลยคนไทยใจดีที่สุดในโลกแล้วกูไม่เคยเจอประเทศไหนใจดีเท่าประเทศไทยแล้วกูบอกตรงนะ
เออ
กูกล้าพูดเลยว่าคนไทยใจดีที่สุดในโลกแล้วจริงๆนะเว้ย
ใช่ ใช่ครับ
ฝรั่งมาบ้านเราไม่มีไม่มีการเหยียดอะไอ้เหี้ยแต่เราไปบ้านเขาเราโดนอะ ฝรั่งมาเราต้อนรับนะ
เจ้าถิ่นไงเจ้าถิ่นไง
เราก็เป็นเจ้าถิ่นเราก็ต้อนรับดีนะฝั่งบ้านเราอะ
ไม่ของเรามันในนี่เว้ยของเรามันชนกลุ่มน้อยไม่เหมือนชนกลุ่มเขามันไม่ได้คิดเหมือนเราไง
เออ เขามีแบบสี่ห้าร้อยล้านคนเนี่ย ของเรามีหกสิบ
เอออันนี้ตีได้เลยปะ
ลองดู อี พี อะ
ตีแดกเกอร์ใช่ปะ
พี่พี่ตีนี่ก่อนพี่ตีเหรียญโฮปก่อน
แม่งตีตามบูนะมึงตีตามบูนะมึงตีตามบูนะไม่
โฮมาสเตอร์เหรอ
ใช่พี่ตีโฮมาสเตอร์ก่อน
โอ้เป็นเป็นที่น่าเสียดายนะน้องตังค์พี่หมดแล้ว
เลขอะไรเลขอะไรเอาเลยเท่าไหร่
สองเก้าห้าเท่าไหร่
ห้าครับ
ตอนเนี่ยนะ
ใช่ใช่ครับบูปินเวปอน
ใจดีจริงครับบอสนี่ใจดีจริงสวิตเบสนี่มันอ๋อ
โฮปมา
เดี๋ยวไปตีข้างล่างครับถ้าสมมติว่าอยากตีสวิตเวทอะเดี๋ยวรอเหรียญทองอะ ไปตีที่ทีซี
ผมไม่มีของครับบอส
อันนี้ก็ตีฉลามได้ใช่ไหม
เดี๋ยวมีน่าจะมีของแก๊งแต่ว่ามันขาดเหรียญครับของ
ไม่พี่พี่ตีไอ้นี่กัน
มันขาดเหรียญ
ตีมันใช้สองร้อยเหรียญอะพี่ต้องตี
เนี่ยแหละครับที่บอกว่าคนไทยใจดีอย่างนี้แหละผม
อ้าวมันตีได้ทีละร้อย
ผมจะขี้เกรงใจครับ
ใช่ได้ทีละร้อย
ไม่เป็นไรครับแก๊งเดียวกัน
something something เออเออ
สวย
ยังไม่ติดใจเย็นน้องคิว
อ๋อ เดี๋ยว
ไปแล้วน้องคิว
มึงตีเหรียญแล้วเหรอ โอเค
ตีไปแล้วนี่ไง ที่เหลืออะไร
เอ้าทำไมมึงใช้ skin นี้อ่ะ
skin อะไรมันไม่มี skin
เฮ้ยของกูน่าจะขาด skin หนึ่งนะไอ้จุกเอาปะ
skin อะไร
เนี่ย skin มีดเนี้ย
มันดีเปล่า
ดีดิ
มันหนักเปล่า
ก็แบบก็แทงแทงแล้วเป็นแบบเนี้ย อันนี้ ไม่อย่าหลบดิ อย่าหลบดิ เนี่ยทำให้แบบเนี้ย
เอ้ยเอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เบียวจริงครับ
ฮะ
เอ้ยเอาคิวพูดอะไรเนี่ย
เฟี้ยวเฟี้ยวจริงครับบอส
น้องคิวอะไรนะครับน้องคิวว่าอะไรนะครับน้องคิว
ว่า skin เฟี้ยวเฟี้ยวอะบอส
อ๋อ
เออน้องคิวพูดอะไรอีกแล้วเนี่ย
หูหูหูไม่ค่อยดี
เลขสองเก้าห้ามาเลย
ไม่ต้องต้องไป ticket เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคิดมาเดี๋ยวรอสักสองทุ่มทุ่มสองทุ่มเดี๋ยวรอคิดมาเดี๋ยวค่อยเอามาให้
ฮะ โอเคโอเค มันแรงใช่ป่าวะอันเนี้ย
ก็ แทงวันนี้ตายน่าจะพรุ่งนี้อ่ะ
แรงนะครับแรงเลย
<laughs> ควรฉลามกูอะแทงวันเนี้ยพรุ่งนี้จริง
โอ้ ใส่เกาะ ใส่เกาะสามวิอ่ะที่เนี่ยโคตรโหดอ่ะ
กูกูยัดกูยัดกับเพื่อนอ่ะกูแทงเอาได้แน่ต่ำๆอ่ะมีเกือบสิบอ่ะเพื่อนกูอีกเกือบสิบอ่ะแม่งยังไม่ตายเลย เพื่อนกูไม่ได้ฉลามด้วย
ไอ้สัส เอางี้เดี๋ยวตีเรา หนึ่งล้าน จะดูสมรรถภาพโอเคปะ
หนึ่งล้านคืออะไรเล่นงานร้านเหรอ
หนึ่งล้านเนี่ยสิบห้านาทีเนี่ย warm ก่อน warm ก่อนเรียก
ได้
warm warm เขาเรียก warm
ได้
warm เอ้ยมึงสั่งเพื่อเรางานร้านนะทุ่มหนึ่งอะ
ได้
นะครับ
ให้มัน warm ให้ warm แบบเล่นไอ้นี่หน่อย ให้มันเข้ามือสักนิดนึงเผื่อบางคนเพิ่งตื่นอะไรเงี้ย
แรงปะ
โอ้ลำจริงครับ
มันสี่ที เอ้ยไม่ใช่สี่ทีดิ เท่าไหร่นะห้าทีปะซื้อไอ
ห้าดี
เรียกว่าอะไรนะ dagger
แลกเกอร์
dagger
อันนี้แทงในน้ำได้อะ
ไอ้ dagger แทงในน้ำไม่ได้ครับ
ไม่ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
อ้าว
ต้อง เอ็ม ไนน์เท่านั้นแทงได้
อ่ะ
โอ้
เอ้ย
แล้วไม่มีใครบอกกูตั้งแต่แรกไอ้อะ
อันนี้คือ
กูตีไป
ได้ไม่ใช่เหรอไม่ได้ปะ
กูตีไปประมาณห้าทีมันเพิ่งมาบอกกูว่า เอ็ม ไนน์ ตีตีตีง่าย
เอ็ม ไนน์ ตีง่ายไง
กูไม่รู้เนาะก็กูถามว่า dagger เอ็ม
แต่ว่ามัน rate เท่ากันนะ
ไนน์ อะไร เออแล้วทำไมปรับให้มันเหมือนกันปะ
เหมือนกัน rate เท่ากัน
ไม่หมายถึงว่าแบบแทงในน้ำได้อะไรเงี้ย
มันก็ spin the border เลยไอ้จุก เย้หล่อ
กูเหมือนมีดกูเหมือนมีดไอเนี่ย มีดไอ
เอางี้เดี๋ยวมึงเห็นข่าวใช่ไหมข่าวร้านทองดังใช่ไหม
ที่อยู่ทะเลทรายอ่ะ
กูจะไปร้านไอดิสน้องชายกูในแก๊ง
อะไรอ่ะ
ที่อยู่
เอามีดอ่ะ
ที่อยู่ฉะเชิงเทราที่เปิดร้านทองเดี๋ยวกูจะไปเป็นสาขา
ไอทองอะไรเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เหรอ
สาขาสาขาสอง ได้ไหมจุกขอเข้าร่วมได้ไหม แต่ว่าเดี๋ยวกูจะเอาเดี๋ยวกูจะเอาทองม้วนมานั่งขาย
เข้าร่วมไป <laughs> แล้วกูก็ไปทองหยิบทองหยอดแล้วกันนะ เออขายอ่ะไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ติดตามแล้วแต่กูเห็นเห็นแค่ชื่อคลิปอะอะไรอะไรทองตักทองทอกต๊อกอะไรทักอย่างอะ
เขาขายทองปลอมปะ กูเห็นเรื่องเดือดอ่ะไอ้เหี้ยคนแม่งหอบมาแบบเป็นลังอ่ะเอามาโยนหน้าร้านอ่ะไอ้เหี้ยเออไอ้เหี้ยยังเดือดอ่ะเขารู้ว่าเป็นทองปลอมอ่ะแล้วเขาไม่
ใช่เหรอ ไปเอาของมาแล้วใช่ปะเอาของในตัวมาแล้วใช่ปะ เอายัง
มีแล้วมีแล้ว
เดี๋ยวนะ ไม่มีผิดหวังอะ
โยนแบบโยนเป็นกระตักอ่ะไอ้อ่ะไม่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 คิดเสียดายเลย
ก็มันทองปลอมใหม่ <laughs> จะเสียดาย
อ่ะแล้วเขาจะได้เงินคืนปะ
ไม่ได้หรอกมั้งได้แหละถ้าถ้ากูคิดว่ามีโอกาสได้สูงนะเพราะว่าคนที่ขายก็ไม่อยากเสียเหมือนกันแหละ
อ้าวอย่างงี้ ไม่ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าถ้า แล้วเขาจะโดนคดีฉ้อโกงปะ
โดนดิก็โดนสคบไง
แล้วเขาขายทองปลอมอ่ะ สคบคืออะไร
ก็คุ้มครองผู้บริโภคไง
อ๋อ
แต่ถ้าเคลียร์ก็ก็โดนอยู่ดีหรือเปล่าไม่รู้อะ
โดน
เพราะว่าเรื่องมันเรื่องมันแดงแล้วอะ
ยังไงก็โดน เพราะว่าทองปลอมยังไงก็โดนก็เหมือนหลอกลวงอ่ะ
เออ
หลอกลวงอ่ะ
เหมือนน้องคิวนะครับน้องคิวไม่ค่อยหลอกใครนะคนดีคนเนี้ย
ไม่มีไม่มี
คนนี้คนดี
เพราะว่าน้องคิวคนใต้เดี๋ยวไม่ค่อยหลอกใครเพราะว่าหนึ่งคนใต้รักจริง
เออ
คนเหนือครับ
เอ้า
อ่าข่าวเลย
น้ำไม่ท่วมเหรอครับตอนนี้
ท่วมครับ
ฮะแล้วมานั่งเล่นเกมด้วยนะ
เพิ่งไปยกกระสอบทรายมาครับ
โอ้โหพระเจ้า
กันไม่อยู่ครับกันไม่อยู่
ไอ้จุ๋ยอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ปะเป็นไงฟอร์แก๊งปะ
ออกไปไหนไม่ได้
โอ้คอแข็งจริง
ฟอร์แก๊งจัด
น้ำท่วมไม่ไม่น้ำท่วมไม่เท่าไหร่นะเว้ยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยแต่ถ้าโคลนอยู่ในคอมึงเห็นแล้วมึงเคยเห็นโคลนปะ
เออ
โคลนที่อยู่ในบ้านอ่ะโอ้โหแล้วกูเห็นนะเขานั่งตักกันอ่ะไอ้เหี้ยก็ทรมานอ่ะกูบอกเลย
นั่งเอาแล้วเขามานั่งตักกันทำไมอะทำไมไม่ไม่ยืนอะ
ต้องมานั่ง เออทั้งยืนทั้งนั่งทั้งคานอ่ะกูก็ไม่รู้เขาว่าไอ้เหี้ยไม่ใช่บ้านกูอ่ะ
เอา กูถามไปดีเอาเขาไปนั่งตักกันทำไม
<laughs> กูก็ไม่รู้
กูอยากรู้เนี่ยเอามึงเป็นอะไรเฮ้ย
เขา เขาอยากได้เขาอยากได้ความอบอุ่นเปล่า
เหี้ยบ้าไอ้สัตว์
เขาอยากได้ความเขาอยากได้ความอบอุ่นเปล่า
เอางี้เดี๋ยวกูจะทำรายการ เดี๋ยวคิดชื่อรายการก่อน รายการเกี่ยวกับการแจกวาร์ปชีวิตจริง
นั่นนั่น
ใครแบบ ใครเปิดเราก็แจกหนักกว่าแต่ถ้าใครไม่เปิดเราก็ให้เงินเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะให้น้อยกว่าคนที่ไม่เปิดไอ้ยคนที่เปิด
นั่น เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
แต่รายการนี้ต้องมีนี่นะ ต้องมีมังกรเขียวนะกูบอกก่อนนะแซ่ลีนะต้องมีแซ่ลีนะกูบอกก่อนนะต้องมีแซ่ลีนะ
<laughs>
กูบอกก่อนนะต้องมีแซ่ลีนะ
แต่ลีไปไหนไม่รู้เมื่อวานไม่เจอเลยแต่ลี
แซ่ลีไม่อยู่เหรอเมื่อวานอะ
แต่ลีแต่เลี้ยวแต่ร้ายไม่อยู่เมื่อวานไม่อยู่ไม่เห็น เมื่อวานกูก็ไม่ได้อยู่กูไปเตะบอลมา
เฮ้ยเอาดี
เตะบอลเพื่อนออกกำลังกายพี่เอ้ย
ๆว่าไอ้เจสบิดแข่งอะว่ามันปัญญาอ่อนปะ
เอาอีกแล้วมันผิดอีกแล้วเหรอ
ทำตัวขยะจัดเลยไอ้เฮีย
โอ้เอาอีกแล้วแล้วกู
ทำตัวน่าสมเพชไอ้เฮีย ทำตัวเหมือนคนไม่มีความคิดอะเหมือนไม่มีสมองอะไอ้สัตว์
<laughs>
ทำตัวโคตรชุ่ยเลยไอ้เฮีย
มันผิดมันผิดอีกแล้วเหรอ
สมเพชแม่งชิบหายไอ้สัตว์ โดนกูด่าก็มานั่งร้องไอ้เฮียเนี่ย จะไปซ้อมทำเฮียอะไรไปซ้อมทุกแมตช์เลยไอ้สัตว์ไม่ลงแข่งซ้อมหาหาหืม
อาจจะ
เออ
อาจจะนั่นแหละครับบอสอาจจะติดธุระติดอะไรเปล่า
อืม
ไอพีคไม่สื่อเนี่ยแม่งลูกใครวะไอ้เฮียเจสอะ
อะไรนะ
กูก็ทืบยัน เดี๋ยวเดี๋ยว
something
ใจเย็น
เดี๋ยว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 
something หนูปิ้งเหรอทำจะดื้อเป็นหนูปิ้งเหรอ
เพราะว่าอย่างนี้เอาแค่ลูกก็พอแล้วครับบอสเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยว
เกินไป
น้องคิวเอาอีกแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวแล้วมีอาการอีกแล้วมีอาการอีกแล้ว
ห้ามอีกแล้ว มีอาการตลอด
น้องคิวมีอาการใส่ผมนะครับเนี่ยวันนี้
กับผู้หญิงกับผู้ชาย
เออมีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นอะ
เออเธอไม่เหมือนคนอื่นนะน้องคิว
น้องคิวดันไปเรียกคนอื่นนะ
<laughs>
<laughs> โอ้ลั่นจัดเลยคนนี้ก็บอกให้
คนแก่ๆถ้าไปเรียกเขาน้องอ่ะน้องน้องน้องเป็ดอย่างเงี้ยน้องยูเป็ด น้องคิวอย่างเงี้ย
โดนกูหมดอะถ้าสมมติว่าแบบ น่ารักใส่กูอะกูเรียกหมดอะ
น้องยูเป็ดวันนี้เอาวันนี้น้องยูเป็ดยี่สิบเอ็ดไปไหนเนี่ยไม่เจอเลยเนี่ยทุกทีที่เข้าแวนมาต้องเจอเนี่ย
เออ หนูยูเป็ดไปไหนเนี่ย หนูน้อย เดี๋ยวต้องให้ยูต้องให้หนูยูเป็ดมาอยู่กับน้องคิวนะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันไงจะได้มาแบบ
เออให้น้องคิวไป
อยู่ด้วยกันเป็น
ผมเป็นน้องครับผมเป็น
ชวนดิ
เด็กเล็กเป็นเด็กเล็กเป็นเด็กแบบพี่ชายพี่ชายดูแลเด็กเล็ก
น้องครับ
เดี๋ยวเอาเอาเอาเหี้ยเด็กชายมาอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวพา พาไปกดพาไปกดพาไปกดอาหารเลย
กูจะไปเดี๋ยวหน้าหน้าหน้าร้านพอดี น้องน้องเป็ดกับน้องคิวอ่ะเอ้ยโคตรน่ารักอ่ะชื่ออ่ะ
<laughs>
จริงนะเว้ย น้องคิวน้องเป็ดอ่ะ เฮ้ย
ถ้าเจอชีวิตจริงอ่ะแล้วเขาไปเรียกเขาน้องคิวน้องเป็ดนะ น้องคิว
กูว่า กูก็เรียกไอ้นี่นะไอ้จุกกูก็เรียกกูเรียกชีวิตจริงเวลากูเจอคนในในเกม
เออ
เจ เค ที่กูไปเจอชีวิตจริงกูก็เรียกปกตินะกูเรียกเหมือนที่กูเรียกในเกมนะ
เออกูก็กูไปเจอตายูเป็ดอ่ะกูไม่เรียกตายูเป็ดกูเรียกน้องยูเป็ดตัวเดียว
เออน้องเป็ดสวัสดีครับ
โอ้เสียทรงจัดเนี่ย
กูเจอไอ้ดาวข้างนอกกูเรียกมันว่าเฮียเด็กชายนะ
กูเห็นมันตัดผมแล้วดิใช่ป่ะ
ใคร ตัวไหนตัวไหนนี่ตัวไหนตัวไหนเราตัวไหนตัวไหนตัด
ไอ้ดาวอะ ไอ้ดาวอะ
ตัวไหนตัด
ไอ้ดาว ไอ้ดาวอะ
ไอ้ดาวตัดแล้วไอ้ตัวนึงอ่ะไอ้ตัวนึงอ่ะ
อ้าวงั้น ไอ้เหี้ยนั่นยังไม่ตัดรอมึงอยู่กูว่ารอมึงอยู่อะรอมึงมาไปสยามอยู่ไอ้เว้ยนั่นแหละ
ตัดเฟี้ยวป่ะจุกเฟี้ยวป่ะ
เฟี้ยวเฟี้ยว ไม่แต่ตอนนั้นกูไปตัดตอนกูผมยาวเว้ยถ้าผมยังไม่ยาวมันจะมันจะมันไม่
อ๋อ เอ้ยกูบอกกูอ่ะจะบอกให้มึงตัดให้มันแบบซอยให้มันสั้นหน่อยเว้ย
ซอยสั้นกูซอยสั้นแล้วเนี่ย
มึงจะให้ช่างซอยหรือมึงจะซอยช่างดีวันนี้เข้ามา
กูซอยเลยกูซอยช่างเองถ้าช่างไม่ว่างซอยกว่าโอ้โหแล้วเป็นทอมด้วย
เอางี้เดี๋ยวกูให้น้องคิวซอยมึงได้ไหม
โอ้โหไว้ก่อนแล้วกันนะ
เพราะน้องคิวเป็นช่างตัดผมมาก่อนไงสมัย
ใช่จริงไหมเนี่ย
จริงเขาตัดวินเทจนะมึงรู้น่ะ
จริงไหมเนี่ยน้องคิว
จริงเขาเปิดร้านอยู่อะไรนะ
น้องคิวตัดวินเทจตัดเปิดข้างตัดลาไข่อ่ะโอ้ย
เชียงคานอ่ะเชียงคานอ่ะเชียงคานอ่ะ
ทางเหนือด้วยว่ะ
ไปทางแบบเด็กเหนือ
เอางี้ตัดไอ้นี่ได้ไหมทัปเปิล taper fade ให้พี่ได้ไหม
ดูเนี่ยกับพี่แจ็ค
ได้ครับ
ตัดเป็นเปล่า taper fade อ่ะ
อยู่แลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
ไปไปนี่เดี๋ยวไปกดข้าวนะ
ตรงนี้ได้หมดครับได้หมด
แอบไปกดข้าวไปกดข้าว
เฮ้ย
ส่วนใหญ่ตัดได้ผู้หญิงครับ
โอ้โห ซอยซอยไม่หยุดเลยเหรอ
อ้าวแล้วถ้าผู้หญิงเขาไม่ต้องการซอยที่จะซอยเขาไหมครับ
ก็ต้องดูก่อน
โอ้โห
พูดไม่ได้ตรงนี้
<laughs> จริงๆแล้วผมไม่คิดไม่เคยผิดหวังจริงน้องคิวนี่เป็นคนดีจริงๆเสมอต้นเสมอปลาย
ครับบอส
ให้เกียรติผู้หญิงเสมอนี่แหละครับ
เป็นอย่างนั้นครับ ใช่ครับ
นี่แหละครับ
ตามรอยบอสครับ
ผู้นำ
ครับเพราะมีน้องๆในแก๊งด้วยก็เลยต้องเป็นแบบอย่าง
มันกดตังค์ตรงไหนวะ
อืม
ข้างบนเลยครับ
มึงกดห้าไอ้ยกูให้มึงไปห้าแสนหมดเลยเหรอ
หมดแล้วตีหมดแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวพาไปกดมา ตัวกูบอกให้นะตัวนี้ตัวรับหลังเลยกูบอกให้น้องคิวเนี่ยตัวนี้เลยตัวดีเลยกูจะบอกให้
โอ้เหมือน เขา บอกว่าเป็นลูกไอ้เหี้ยอ้อนเนี่ยเอ้ยพ่อไอ้เหี้ยอ้อนเนี่ย
พ่อไอ้เฮียเจสด้วยสัตว์
โอ้ยไอ้เหี้ยทั้งพ่อทั้งลูกเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจะกระทืบทั้งครอบครัวด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยคิวเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้จริงนะ
สวยจุกสวย เออนี่ตัวใส่กูเลย
เนี่ยไอ้เหี้ยคิวไอ้เหี้ยอ้อนเนี่ยไอ้เหี้ยเจสอีกตัวเนี่ยทั้งพ่อทั้งลูกเลยเนี่ยเดี๋ยวกูจะเตะ
เออ เดี๋ยวกูจัดให้แบบ ทิกแท็กโทอ่ะไอสัตว์
เดี๋ยวกูเล่น โอเคเดี๋ยวกูเล่นทั้ง family เลยเดี๋ยวกูเล่นทั้ง family เลยสัตว์
เอ้ย น้องคิวทำอะไรครับน้องคิว ทำอะไรครับ
สวดมนต์นะผมสวดมนต์ครับ
ไม่กดเหรอไม่หิวข้าวเหรอ
อ๋อโอเคสวดมนต์ภาวนาว่าอะไรครับเมื่อกี้
มีอยู่ครับมีอยู่ ขอให้ให้แบบหล่อแบบบอสครับ
ผมภาวนาให้น้องคิวปลอดภัยครับไม่ว่าในอ้อมกอดใครฮะ
ขอบคุณนะบอส แต่คงไม่มีแล้วครับที่อยู่อ้อมกอดใครตอนนี้
เอาทำไมล่ะครับ คือ
ก็ใส่ชุดนี้ก็ไม่มีแล้วผู้หญิงผม
มีได้ครับมีได้มีได้เดี๋ยวผมว่าจะให้
จะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผมคิดอยู่นะผมอยากจะแต่งงาน
บอสนะครับ
ใช่ครับ
ใครครับ แต่จะเป็นคนที่โชคดีขนาดนั้น
ผมคิดว่าอยากจะแต่งงานอยู่
อะไรกัน
ผมจะยกสมบัติให้เขาให้หมดเลย ทุกอย่างรถ อาวุธปืน แม้กระทั่งนามสกุล
ดีจริงครับถ้าคนนั้น คนที่ยอมมอบชีวิตยอมมอบทุกอย่าง สาวๆทั้งเมืองก็คืออิจฉาผมบอกครับ ทุกคนที่เกิดมาสาวๆที่เกิดมาทุกคน ล้วนอยากแบบ มีคนคนนั้นนะผมบอกอะ
ผมกำลังหาเนื้อคู่อยู่ครับน้องคิวคิดว่าเนื้อคู่ผมเหมาะแบบไหนครับ ดูจากราศี
ผมว่าสามประการ
ดูจากราศีครับ
ต้องแบบอย่างแรกเลยสามประการนะครับหนึ่งสวยสองรวยสามมีการศึกษานี่คือคือต้องมีแน่นอนสามข้อนี้
แต่ว่าถ้าผมได้แบบ มีสักครึ่งหนึ่งของน้องคิวก็ยังก็ยังดีนะ สามประการของน้องคิวอะ
อะไรบ้างนะครับบอส
หล่อรวยรัว เยี่ย
ไม่ขนาดนะครับ
รัวจัดอะเวลาแบบทำอะไรสักอย่างก็ทำแบบ
ต่อยใช่ไหมครับหรือว่าอะไรพวกนี้
มั่นคงอะทำอะไรแบบมี standard อะครับใช่ไหม
ครับ
มี standard เป็นของตัวเองอะเวลาทำอะไรไม่เคยแบบ drop อะ เพราะว่ามีมาตรฐานอะ
ก็จนกว่าจะเสร็จแล้วครับ
ฮะ
หมายถึงว่าจนกว่าจะทำอะไรให้เรียบร้อยผมก็ต้องทำให้มันได้มาตรฐานตลอด
ครับผม ผมกำลังมองหาสาวแบบ เอ่ออาหมวยสักคนหนึ่งหมวยหมวยหน่อย
ได้ครับบอส
เบิ่มเบิ่มเลยนะ ลั่นลั่นหน่อยอะ
ครับ ขาวหมวย ส่วนสูงนี่มีนี่ไหมครับ
อะไรนะครับ
มีกำหนดไหมครับส่วนสูง
สูงสัก สูงสักร้อยยี่สิบก็ได้ครับ ผมชอบผู้หญิงตัวเล็กครับ
ครับผม เล็กไปหรือเปล่าครับบอสอันนี้ ไว้ผมช่วยหาครับบอสเอาไปเอาหมวยเนาะ ประมาณนี้นะครับ
เอ้ยลองข้างหลังก่อนได้ไหมครับเนี่ยลองเช็คก่อนได้ไหมครับข้างหลัง
ครับพี่
อุ้ยสวัสดีครับรบกวนมีเวลาคุยกันสักห้านาทีไหมครับ
ควรไหนควร ว่า
มีแฟนนะครับถามก่อนมีแฟนนะครับ
มีมีแฟนหรือยัง
เรียบร้อยใช่ไหมครับแตกใช่ไหมครับอันนี้
มีครับบอส
เอาแตกหนึ่งครับผมไป
แตกแล้วครับ แตกแล้วครับ
วางวางวางรถจุกวางรถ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 
หายากอยู่นะครับที่นี่
หาได้ครับคือถ้าเจอเนี่ยคือสมบัติผมบอกเลยที่เนี้ยถ้าเจอเนี่ย
ใช่
สมบัติใช่ครับ ของดีมีครับแต่น้องคิวต้องพยายามหน่อยนะ
เอางี้เอางี้ผมผมผมอันนี้ให้ไหมน้องกี ผมชี้ทางผมชี้ทางให้เอาไหม ผมเป็นจุกลายแทงเมืองโฮปทาวน์ให้ไหม เพราะว่าโฮปทาวน์ก็ขึ้น feed ผมบ่อยอยู่นะตรงเนี้ย